สวัสดีจ้า <laughs>
把他多走走六块呢。
ย้ายสวนใหม่ย้ายสวนใหม่ ย้ายไปเก็บเห็ดสวนใหม่เนาะจ้ะ
ปีที่ไหนน้อยเนี่ย
ปิดอะไร ฮะ ปิดถังน้ำมัน อุ้ยตะเถียน
มันปีฝันนั่นมาที่ไหนพูดมันแบบค่อยเกิดจ้ะแล้วเนี่ยมาคือหมดเบอร์จ้ะ ปีที่ไหนพูดฝันนั่นมา ปีที่ไหนแล้วน้อยไหม
ไปเก็บเห็ดสวนใหม่พี่น้อง เพราะว่าสวนนี่ เห็ดมีเหลือน้อย เห็ดไม่ค่อยมีนะคะ
คือบ่แน่
อำเภออำเภอกัลยาณีมี
อะไรนะ
ไม้ ไม้สน
เอออำเภอกัลยานี่มีไม้สนเยอะ ที่เขาไปทำบ้านนั้นใช่ไหม เอาไปทำบ้านนะ ทำไมมันมันมันต้นเหมือนมันต้นเล็กๆนะใช่ไหม ไปเลย ไปเก็บเห็ดต่อเลยนำหน้าไปเลยหนึ่งคันนะคะ ตามด้วยเราไปเลย ขึ้นดอยเลย ขึ้นดอยสูง นี่แหละใช่ไหมต้นสนที่ว่านี่ เอาที่บ้านเขาไปทำบ้านอ่ะใช่ไหม อืม อืม
แต่ก็
บุกเลยพี่
ดอยแต่ก็มี
<laughs> ใช่ไหมใช่ดอยเต่าก็มีแต่มันไม่มีต้นสนนะเนี่ย
ไม่มีนะ เออ
ต้นใหญ่มากเลยนะ ต้นสนต้นใหญ่มากพี่น้อง แล้วฝนตกมันจะลงได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
ได้เนี่ย ทางทางเก็บเห็ดอ๋อ สนหายเลย นี่ต้นสนพี่น้องอากาศเย็นต้นสนจะลาย หน้าหนาวนี่หนาวเลย ข้างทางบรรยากาศเย็นดี บุกเลย
ไอ้ของนี่มีเป็นเรื่อง
อ๋อ ในหอนี่มีเบลเลอร์ปะเตอ
มันจะ ที่เขาเท้า
อ๋อ โอเค เดี๋ยวไปเจอกัน เจอกันที่เก็บเห็ดนะคะ ข้างบน บรรยากาศต้นสนข้างล่าง ทางขึ้นดอย ทางขึ้นดอย
ดอยโลดอย
อยากเก็บเห็ดต้องขึ้นดอย โน่น เอาขึ้นดอย ลงดอย เจอกันป้ายหน้า โอเค สวัสดีจ้า